ถ้าหากว่าใครตอนนี้ชมฟุตบอลยูโรนะครับก็อาจจะบอกว่าครั้งนี้เนี่ยโดยปกติผมบอกแบบนี้ ฟุตบอลโลกก็ดีฟุตบอลยูโรก็ดีก็จะมีป้ายนะครับในสนามก็จะเป็นสปอนเซอร์ถ้าฟุตบอลโลกนะครับในยุคสมัยที่ผมทำข่าวก็อยู่ก็จะมี12เจ้านะครับแล้วก็จะคุ้นเคยกันดีนะครับยูโรเองแน่นอนว่าโลกพอเปลี่ยนแปลงไปแล้วเนี่ยแต่ก่อนเจ้าใหญ่นะครับซึ่งอาจจะเป็นค่ายยุโรปและค่ายฝรั่งหรือว่าค่ายญี่ปุ่นตอนนี้เปลี่ยนครับมาเป็นค่ายจีนและครั้งนี้ก็จะพบนะครับว่ามีแบรนด์จีนเนี่ยที่ก้าวเข้ามาเป็นสปอนเซอร์หลักด้วยกันนะ 4-5 รายด้วยกันเลยนะครับ เราลองมาดูกันบ้างนะครับว่า 4-5 รายที่เป็น Official Global Sponsors นั้นเนี่ย ถามว่าทำไมต้องทำทั้งจริงๆแล้วฟุตบอลยูโรมันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันกับภูมิภาคอย่างเอเชียโดยตรงนะฮะสักเท่าไหร่แต่คงเป็นเพราะว่าแบรนด์เหล่านี้ต้องการที่จะสร้างตัวเองให้กลายเป็น global brand และ European markets เองก็ถือว่ามีความสำคัญยิ่งเราลองมาดูกันบ้างนะครับว่า4สปอนเซอร์หลักเลยจริงๆมี5นะครับมีอะไรกันบ้างนะครับครั้งนี้ก็เป็นการแข่งขัน UEFA ฟุตบอลยูโรนะครับครั้งที่17ไปแล้วก็เริ่มต้นไปแล้วนะครับ14มิถุนายนคือวันศุกร์แล้วก็จะจบในวันที่14กรกฎาคม ถามว่า 4-5 แบรนด์มีอะไรบ้าง1เลยครับ BYD อันนี้ชัดเจนมากนะครับก็คือยานยนต์ไฟฟ้าต่อมาก็คือ AliExpress นะครับอันนี้เป็นแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์ถัดมาก็คือ Vivo โทรศัพท์มือถือแล้วก็แน่นอนล่ะครับก็คือ Alipay Plus ก็คือจือฝูเป่านะครับถ้าเกิดว่าใครดูก็เขียนเลยบอกว่ามี vendor 88 ล้าน vendor ที่ใช้กับเขานอกเหนือไปจากนี้ก็จะบอกนะครับบอกว่ามีคนที่ใช้เป็นหลักพันล้านคนด้วยอีกหนึ่งบริษัทเลยเห็นสีเขียวๆทางด้านขวาสุดจอไหมครับ Hisense อันนี้เนี่ยมาจากทางด้านของซันตงนะครับ โดยที่เป็นผู้ผลิตนะครับโทรทัศน์ขนาดใหญ่ ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกยอดขายสูงที่สุดในโลกเลยถ้าเกิดใครดูฟุตบอลยูโรจะเห็นนะครับเขียนแบบนี้นะครับจงกัวที่อี้คือในตลาดจีนเขาเป็นที่หนึ่งนะครับผู้จือหยีชื่อเจียตีเออในโลกนี้เราจะไม่หยุดแค่การเป็นที่2พูดง่ายคือจะบอกว่าท้ารบแล้วล่ะว่า Hisense เป็นจอภาพที่ใหญ่ที่สุดนอกเหนือไปจากนี้เราดูกันบ้างนะครับว่าแบรนด์อื่นๆมีอะไรบ้างแน่นอนแบรนด์เจ้าบ้านครับก็คือตัว Adidas เองนะครับจากเมืองแฮโซเกนอัลรัชที่ตอนใต้ของเยอรมันเองนอกจากนี้นะครับก็ยังมี Atos Betano นะครับ Booking.com Coca-Cola นี่คุ้นเคยกันดี Lidl Engelbert Strauss อันนี้ถามว่าทำอะไรเขาก็จะทำเป็นเสื้อผ้านะครับที่สามารถใส่ไปทำงานได้ไม่ว่าจะเป็นบนถนนก็ดีในโรงงานก็ดีแบบนี้เป็นต้นแล้วก็มี Visit Qatar อันนี้ชัดเจนอยู่แล้วว่าเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวและการเดินทางไปที่ประเทศกาตาร์ทั้งหมดก็จะมีสปอนเซอร์ระดับโลกในสังเวียนยูโรนะครับรวมทั้งหมดแล้วก็จะมีบางแบรนด์ที่มาจากอเมริกาเช่นง่ายๆเลยครับโคคาโคล่าแบบนี้เป็นต้น รวมกันแล้วก็มี13แห่งด้วยกันถามว่าการเป็นสปอนเซอร์ระดับโลกนี้เนี่ยแน่นอนครับใช้เงินมหาศาลทีเดียวก็เลยน่าสนใจนะครับว่าแบรนด์จีน 4-5 แบรนด์นี้ทำไมจึงตัดสินใจเนี่ยลงทุนมหาศาลคุ้มค่าไหมเวลาที่ลงไปนะครับต้องบอกแบบนี้ครับเวลาที่มีประเทศใดก็ตามที่มีแบรนด์ที่อยากจะเป็นแบรนด์ global แล้วเนี่ยเขาก็จะมีการผลักดันครับแบรนด์ของเขาเนี่ยมาสู่สายตาชาวโลกยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับซัมซุงก่อนที่จะดังก็ลงทุนนะครับกับการสปอนเซอร์ฟุตบอลในบุนเดสลีกาค่อนข้างเยอะนอกเหนือไปจากนี้ฟุตบอลโลก 2006 นะครับที่จัดขึ้นเนี่ยที่เยอรมันเป็นเจ้าภาพตอนนั้นน่ะรถยนต์ Official Car นะครับแน่นอนว่าเยอรมันเองมีแบรนด์ยักษ์ๆทั้งหมดเนี่ย4แบรนด์ด้วยกันนะครับแต่ที่เป็น Official Car กลายมาเป็น Hyundai จากเกาหลีใต้ก็คงวิธีการแบบเดียวกันอยากจะประกาศให้โลกรู้ว่าเป็นแบรนด์ที่ใหญ่แล้วทีนี้มองสถานการณ์นะครับ ครั้งนี้ที่แบรนด์จีนเข้ามาเยอะเพราะว่าภูมิทัศน์โลกเปลี่ยนแปลงไปจีนเองก็ขยายตัวมากนะครับในช่วง 20 ปีจนกระทั่งกลายเป็นมหาอำนาจในทางเศรษฐกิจโลกนะครับแต่แน่นอนครับว่าทางด้านวิกฤตโควิดเองก็ทำให้จีนนั้นชะลอตัวลงไปนะครับอย่างไรก็ตามครับพอมันเป็นแบบนี้ก็เลยทำให้แบรนด์ยักษ์ใหญ่จำเป็นต้องหารายได้จากนอกประเทศเข้าไปมากขึ้นทดแทนรายได้ในประเทศที่เจอกับปัญหานอกจากนี้การเดินหน้าเป็นสปอนเซอร์ในฟุตบอลระดับโลกอย่างยูโร 2024 เป็นการแสดงให้เห็นว่าพวกเขาไม่ต้องการอยู่แค่ตลาดจีนพวกเขาต้องการที่จะเดินหน้านะครับออกไปสู่ตลาดโลกให้ได้มากขึ้นเป้าหมายทั้ง BYD นะครับก็เป็นผู้ผลิตยานยนต์นะครับเวลาเขาใช้กันว่านะครับ NEV ก็คือ New Energy Vehicle เพราะก็มีทั้ง Hybrid แล้วก็รวมทั้ง BEV รวมกันเนี่ยนะครับถือว่าเยอะที่สุดแล้วบนโลกใบนี้ตอนนี้นะครับนอกจากนี้นะครับก็มี BYD มี Vivo AliExpress Alipay นะครับก็คือตอนนี้ตั้งใจชัดเจนแล้วว่าอยากจะเจาะตลาดโลกนะครับก็จะมีแบรนด์ที่อยู่รอบๆสนามที่แข่งขันเลยนะครับเป็นการเพิ่ม visibility ให้คนมองเห็นได้เยอะก็แน่นอนครับเรื่องของแบรนด์บางทีอาจจะไม่ได้รับการตอบแทนมาเป็นตัวเงินทันทีครับแต่ว่าภาพลักษณ์ของแบรนด์เวลาที่คนเห็นจะบอกโอ้แบรนด์พวกนี้ถือเป็นแบรนด์ระดับโลกไปแล้วไม่นับรวมในเรื่องของตัวประสบการณ์นะครับที่จะมีการผ่านกิจกรรมทางการตลาดเพราะว่าก็จะมีบูธโดยธรรมชาติแล้วครับงานพวกนี้ก็จะมีบูธให้คนได้เข้าไปใกล้ชิดกับสิ่งเหล่านี้มากขึ้นด้วยนะครับนอกจากนี้อย่างเช่นรถ BYD ถามว่าเอาไปทำอะไรก็ในการเดินทางเจ้าหน้าที่การแข่งขันแล้วครับ โดยที่จะได้กลายเป็นแบรนด์ที่คนได้เห็นมากขึ้นเรื่อยๆแล้วรถของเขาก็รับเป็นสีน้ำเงินนะครับแล้วก็จะมีโลโก้แล้วก็จะมีบรรดาสีของฟุตบอลยูโรในครั้งนี้ถ้าเกิดใครเห็นจะเป็นรูปวงรีใช่ไหมฮะจะเป็นการธงชาติของยุโรปหลายชาติมาต่อกันนะครับก็มีสีสันพอสมควรทีนี้ตัวอย่างที่น่าสนใจนอกเหนือไปจากฮุนไดกับซัมซุงที่ได้เคยกล่าวไปแล้วอีกส่วนคือ Rakuten หลายคนรู้นะครับเป็นแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซของญี่ปุ่นอันนี้ลงทุน220ล้านยูโร 8,600 ล้านบาทนะครับในปี 2017 ครับเพื่อเป็นสปอนเซอร์บนหน้าอกให้กับทีมบาร์เซโลนาซึ่งก็ถือว่าเป็นทีมที่น่าจะมีแฟนมากที่สุดทีมหนึ่งของโลกแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าเพราะทำให้ Rakuten ครับแต่ก่อนคนอาจจะบอกญี่ปุ่นญี่ปุ่นกลายมาดูกลายเป็น global brand ของคนทั้งโลกไปด้วยทีนี้สำหรับยูโร 2024 ครับครั้งนี้เวลาการแข่งขัน 31 วันก็คือ 1 เดือนเต็มเลย 51 เกมด้วยกันน่าจะมีคนดูนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเฉพาะในยุโรปเพราะว่าคนดูคาดว่าน่าจะประมาณ 5,000 ล้านคนจาก 8,000 ล้านคนนะครับที่จะได้มีส่วนร่วมนะครับในการที่จะได้เสพคอนเทนต์ในช่วงยูโรด้วยเพราะโลกใบนี้ไม่ได้มีเฉพาะทีวีแล้วครับแต่มีสตรีมมิ่งและยังมีช่องทางอื่นๆขยายผลได้อีกมากมายทีเดียวแล้วครับ
อีกหนึ่งสิ่งที่น่าตามเวลาเจอการแข่งขันระดับโลกก็คือกลุ่มของบรรดา sector ธุรกิจที่เข้ามาสนับสนุนนะคะ จริงๆก่อนหน้านี้ย้อนกลับไปเนี่ยจะเห็นว่าจะเป็นกลุ่มธุรกิจดั้งเดิม ไม่ว่าจะเป็นพลังงานหรือว่าสถาบันการเงินนะคะ
อ๋อ
ยุคหนึ่งเราก็จะเห็นอีคอมเมิร์ซเข้ามามีบทบาทมากเลยนะคะ แล้วก็จริงๆมีอยู่ช่วงหนึ่งถ้าคุณผู้ชมสังเกตได้นะช่วงคริปโตดังๆ ก็จะมีบริษัทคริปโตเคอเรนซีเข้ามาสนับส้นุนด้วยเหมือนกันนะคะ
โอ
ตอนนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าหรือแม้แต่ตัวฟินเทคด้วยเหมือนกัน ก็จะเห็นเทรนด์ของธุรกิจที่ค่อนข้างเปลี่ยนไปในแต่ละยุคสมัยได้ดีทีเดียวนะคะพี่วิทย์
แล้วก็คิดถึงอะไรรู้ไหมฮะแต่ก่อนนี่เป็นสปอนเซอร์มายาวนานมากเลยแต่ตอนนี้ค่อนข้างหายไปฟูจิฟิล์ม เพราะคนคงไม่ได้ใช้ฟิล์มกันสักเท่าไหร่แล้วนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะ แม้ว่าเขาจะยังมีธุรกิจนะคะ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้เฟื่องฟูเหมือนในอดีตที่ผ่านมานะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ